สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ อ่าน้องแมว น้องแมวตัวนี้เป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์ก็เป็นพันธุ์ที่ คุ้นเคยแล้วก็เป็นแมวพันธุ์ที่นิสัยดีวันนี้ก็มาฉีดวัคซีนประจำตัวสำหรับก่อนฉีดวัคซีน คุณหมอก็จะทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้นสำหรับตัวนี้การตรวจสุขภาพเบื้องต้น เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ปกติดีค่ะ ก็ทำการฟังปอดหัวใจนะคะ ก็จะดูรูปร่างของเขาค่ะ เจ้าของกังวลว่าเขาจะผอมเกินไปนะคะ แต่ว่า พอตรวจแล้วก็มีกล้ามเนื้อค่อนข้างปกติ แล้วก็หุ่นเพรียวงามนะคะ สำหรับน้องแมวที่ยังไม่ทำหมันก็จะหุ่นลีนๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ทำการ ตรวจร่างกาย ตรวจอึ แล้วก็ถ่ายพยาธิทำวัคซีนนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหาที่บอกว่าน้องแมวอึปนเลือดนะคะ มีเลือดปนเป็นพักๆค่ะ ทั้งๆที่แบบก็ทานอาหารตัวเดิมๆ ซึ่งปัญหาอึมีเลือดปนเจอค่อนข้างบ่อยในน้องแมวนะคะ คิดว่าเป็นปัญหาจากแบบ เรื่องของลำไส้มีการระคายเคืองนะคะ อาจจะเป็นอาหารชนิดที่ไม่ถูกกับเขา หรือว่ามีแบบการติดเชื้อในลำไส้ก็ทำให้เกิดการเลือดออกปนออกมาเยื่อบุทางเดินอาหารลอกหลุดผิดปกตินะคะ วันนี้เราก็จะทำการให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ ก็จะช่วยในการคุมการอักเสบของแผลในทางเดินอาหารนะคะ รวมทั้งป้อนกลุ่มพวกโปรไบโอติกเพื่อช่วยให้ลำไส้มีแบคทีเรียตัวที่ดีนะคะ ลดปัญหาแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีลงไปค่ะ เนื่องจากเจ้าของอยู่ไกลแล้วก็ต้องการที่จะทำวัคซีนร่วมด้วยนะคะ ปกติก็จะแนะนำให้ทำคนละรอบ แต่ว่าด้วยความสะดวกหลายๆอย่างก็ ทำร่วมกันทีเดียวไปเลยก็ได้ เพราะว่าน้องแมวก็ยังมีความสดใสร่าเริง แล้วก็ทานอาหารได้ปกติไม่ได้ซึมหรือว่ามีไข้อะไรค่ะ
สำหรับ ในแมว การทำวัคซีน ประจำปีสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆสำคัญนะคะใน สิ่งแวดล้อมที่ยังมีโรคต่างๆระบาดอยู่ทั้งไข้หัดแมว พิษสุนัขบ้า แล้วก็ลิวคีเมียค่ะ ควรที่จะทำการกระตุ้นวัคซีนทุกๆปีนะคะ แม้ว่าเราจะเลี้ยงระบบปิดก็ตาม เนื่องจากว่าแมวไม่ได้อยู่ในสูญญากาศค่ะ ยังคนที่เลี้ยงยังต้องออกไปนอกบ้าน แล้วก็เข้ามาในบ้านก็อาจจะพาเชื้อโรคต่างๆเข้ามาสู่น้องแมวได้นะคะ แต่หากว่าเจ้าของบอกว่าเลี้ยงระบบปิด ก็หมอก็จะแปลว่าเลี้ยงในสูญญากาศ อันนั้นก็จะมั่นใจได้ว่าน้องจะไม่ติดเชื้อจากภายนอกเลยค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ ทำวัคซีนประจำปี แล้วก็เรื่องของป้องกันปรสิตก็คือ สำหรับตัวนี้ก็เป็นยา หยอดหลัง ก็ ควบคุมหนึ่งเดือน ถ้าจะให้แบบ มั่นใจว่าไม่มีปรสิตเข้ามาติดก็ควรที่จะหยอดทุกๆเดือนก็ควรที่จะหยอดตรงวัน ก็จะดีที่สุดเพราะว่ายาก็จะอยู่ในร่างกายเวลาที่พวก ปรสิตมาดูดมากัดก็จะสามารถลดการติดเชื้อจากพวกนั้นได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เป็น สำหรับเรื่องของการป้องกันไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือว่ายาหยอดป้องกันเห็บหมัด ก็พวกนี้ก็จะช่วยลดความรุนแรงของโรคไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นเลยซึ่ง บางตัวถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีพวกปรสิต ในปริมาณมากบางทีเขาก็อาจจะ มาเกาะบ้างแต่ถ้าเราทำทุกๆเดือน อ่าสำหรับตัวสัตว์ของเราก็จะมีพวกปรสิตมาเกาะน้อยลงมิฉะนั้นก็คือสิ่งสำคัญนอกจากเราทำตัวของเราสิ่งแวดล้อมเราก็ควรที่จะหาทางในการป้องกันก็คือทำให้พื้นที่ที่สะอาดถูกสุขลักษณะและก็เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์แก่การอยู่อาศัยก็คือเรื่องของความสะอาดเป็นหลัก สำหรับ ตัวนี้วันนี้ก็จะโดนไป โดนฉีดไปกี่เข็มคะ
วันนี้สี่เข็มนะคะ เพราะว่า น้องฉีดทั้งหัดหวัดลิวคีเมีย พิษสุนัขบ้า และแอนติไบโอติกค่ะ
ก็สำหรับท่านใดที่อาจจะแบบ สงสัยว่าสามารถทำวัคซีนรวมกันได้ไหมสำหรับตัวนี้ก็คือเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อ่าก่อนที่ฉีดคุณหมอก็จะมีการซักประวัติว่า สุขภาพแมวเป็นอย่างไร เจ้าของก็ตอบอ่าตามจริงเราก็สามารถที่จะหาทางแก้ไขป้องกันกันได้ ซึ่งสำหรับหุ่น ในแมวสำหรับตัวที่ยังไม่ทำหมันก็จะหุ่นแบบนี้ซึ่งสุขภาพเราดูเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองถ้าแมวไม่สบายหรือว่าดูท่าทางไม่แข็งแรงลักษณะหน้าตาโงเห้งจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็คงหน้าตาซึมๆ ตาหลีๆ นอนนิ่งๆ นอนแบบหายใจรวยรินนะคะ ไม่กระพริบตาทีๆแบบนี้ค่ะ ถ้ายังสดใสก็จะมองซ้ายมองขวา มีขู่ มี มี reaction ต่อการฉีดยานะคะ ส่วนที่แมวซึมก็จะไม่กระดุกกระดิกเลย ไม่ตอบสนองใดๆค่ะ นอนนิ่งๆ เหมือนจะหมดแรงนะคะ
สำหรับตัวนี้ก็คือเรื่องของแววตาที่คุณหมอโฟกัสก็คืออย่างเช่นบางตัวก็อาจจะมีขี้ตาเขียวตัวนี้ก็เป็นสัญญาณบอกได้ว่าแมวเริ่มไม่สบายก็อาจจะแบบ จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ไม่ได้สำหรับเรื่องการทำวัคซีน การทำวัคซีนเป็นทำให้เชื้อโรคลดความแบบรุนแรงลง เพื่อให้ร่างกายของแมวที่โดนฉีดนำไปศึกษาเรียนรู้ให้รู้กับเชื้อโรคสิ่งนั้น แล้วก็สร้างภูมิร่างกายให้ตัวเองสำหรับท่านใดที่จะนำสัตว์มาทำวัคซีนก็สามารถทำได้ แต่สังเกตนิดนึงว่าแมวของท่านกินขับถ่ายปกติหรือไม่นะคะ สวัสดีค่ะ